ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ คุณถูกดึงดูดให้มาที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เพราะตอนนี้จักรวาลกำลังพยายามส่งข้อความมาหาคุณ ข้อความที่คุณอาจรอคอยมานาน หรืออาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังค้นหาโดยไม่รู้ตัว และวันนี้ไพ่ทาโร่3ใบนี้ พร้อมจะเปิดเผยสิ่งที่คุณจำเป็นต้องได้ยินแล้วค่ะ ลมหายใจเข้าลึกๆสักครั้ง และให้ใจของคุณเปิดรับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเปิดไพ่ไปด้วยกันค่ะ ใบแรก The Emperor คุณรู้ไหมคะ ว่าไพ่ใบนี้หมายถึงอะไร มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ปกครอง ของอำนาจ ของโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ของคนที่ลุกขึ้นมายืนบนพื้นที่ที่เขาสร้างขึ้นเองด้วยมือของเขา แต่คุณรู้ไหมคะว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงโผล่มาในชีวิตของคุณตอนนี้ เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องเรียนรู้ว่าการเป็นผู้ปกครองชีวิตตัวเองนั้น ไม่ใช่แค่มีอำนาจเหนือคนอื่นค่ะ มันคือการมีอำนาจเหนือตัวเองก่อนค่ะ มันคือการตัดสินใจว่าคุณจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำหัวใจคุณอีกต่อไป คุณจะไม่ยอมให้สถานการณ์มาควบคุมคุณ คุณจะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาทำลายคุณ และคุณจะเริ่มสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ สร้างชีวิตใหม่ บนพื้นฐานที่คุณเลือกเอง The Emperor กำลังบอกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของความเป็นผู้นำในชีวิตของคุณเองแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกพร้อมหรือไม่ก็ตาม จักรวาลกำลังเตรียมให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม มีโครงสร้างมากกว่าเดิม และมีวินัยในการดูแลตัวเองมากที่เคย ไพ่ใบที่ 2 Five of Cups และนี่คือจุดที่หัวใจของคุณอาจสั่นเล็กน้อยค่ะ เพราะไพ่ใบนี้ไม่ได้มาพูดถึงชีวิตที่สดใส มันมาพูดถึงความสูญเสีย มาพูดถึงความเสียใจ มาพูดถึงสิ่งที่คุณเคยมี แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว คุณเคยสูญเสียบางอย่างใช่ไหมคะ อาจเป็นคน อาจเป็นความสัมพันธ์ อาจเป็นโอกาส อาจเป็นความฝัน หรืออาจเป็นความรู้สึกที่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างที่คุณหวังไว้ มันหายไป และคุณยืนอยู่ตรงนั้น มองถ้วยที่หกคว่ำมองสิ่งที่เหลืออยู่แต่เศษ แล้วรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่คุณรู้ไหมคะ Five of Cups ไม่ได้มาแค่ย้ำเตือนความเจ็บปวด มันมาเพื่อบอกคุณว่า คุณกำลังยืนอยู่กับหลังชนกับสิ่งที่ยังเหลืออยู่ ในภาพของไพ่ใบนี้ ยังมีถ้วยอีกสองใบที่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหลัง แต่ตัวละครในไพ่กลับหันหลังให้มัน เพราะเขาจมอยู่กับสิ่งที่เสียไปจนลืมมองสิ่งที่ยังอยู่
และนี่คือสิ่งที่จักรวาลต้องการให้คุณเห็นค่ะ คุณเจ็บ คุณเหนื่อย คุณผิดหวัง ใช่ แต่คุณยังมีบางอย่างเหลืออยู่ คุณยังหายใจอยู่ คุณยังมีพลังอยู่ คุณยังสามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่ The Emperor กำลังรอคุณอยู่ ไพ่ใบที่ 3 The Chariot และนี่คือจุดที่ทุกอย่างเริ่มชัดเจนค่ะ นี่คือไพ่แห่งการเคลื่อนไหว ไพ่แห่งการควบคุมทิศทาง ไพ่แห่งชีวิตที่คุณจะไม่ยอมให้มันลอยไปตามกระแส แต่คุณจะบังคับมัน คุณจะขับเคี่ยวมัน คุณจะพาตัวเองไปในทิศทางที่คุณเลือก The Chariot บอกว่า หลังจากที่คุณเจ็บ หลังจากที่คุณสูญเสีย หลังจากที่คุณเหนื่อย คุณจะไม่นั่งอยู่กับที่ตรงนั้นอีกต่อไป คุณจะขับเคลื่อนตัวเองออกจากพื้นที่นั้น คุณจะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหน ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน คุณจะไปให้ได้ และนี่ไม่ใช่การเดินหน้าแบบไร้จุดหมายนะคะ มันคือการเดินหน้าด้วยความมุ่งมั่น ด้วยโครงสร้างจาก The Emperor ด้วยบทเรียนจาก Five of Cups คุณกำลังจะกลายเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ ตอนนี้ให้หยุดสักครู่ แล้วสัมผัสกับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกค่ะ คุณรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามมามากแล้ว คุณให้ไปมากแล้ว คุณเชื่อใจไปมากแล้ว แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณได้กลับมา คือความผิดหวัง คือความเสียใจ คือคำถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน และที่นี่จักรวาลอยากบอกคุณว่าคุณไม่ได้ผิดเลยค่ะ การที่คุณรู้สึกแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ การที่คุณเจ็บไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ มันแปลว่าคุณกล้าที่จะรัก กล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะลงทุนกับบางสิ่ง แม้ว่าในท้ายที่สุดมันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง คุณเหนื่อยมาก แต่คุณยังยืนได้ และนั่นคือพลังของคุณค่ะ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองแตกสลาย แต่ความจริงคือ คุณกำลังถูกหลอมใหม่ คุณกำลังถูกสร้างใหม่ในรูปแบบที่แข็งแกร่งกว่าเดิม Five of Cups ไม่ได้มาทำให้คุณจมอยู่กับความเสียใจ มันมาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สนใจ แต่มันหมายความว่าคุณเลือกที่จะไม่ให้สิ่งนั้นมาทำลายคุณอีกต่อไป คุณเลือกที่จะหันกลับมามองสิ่งที่ยังเหลืออยู่ แล้วสร้างต่อจากจุดนั้น คุณรู้ไหมคะว่า ในชีวิตของคุณตอนนี้มีบางอย่างที่คุณต้องปล่อยไป มันอาจเป็นคนที่คุณรัก มันอาจเป็นความคาดหวัง มันอาจเป็นความฝันที่เคยมี หรือมันอาจเป็นภาพลักษณ์ของตัวเองที่คุณยึดถืออยู่ สิ่งนั้นไม่ได้เป็นของคุณอีกต่อไปแล้ว และยิ่งคุณยึดติดมันไว้ คุณก็จะยิ่งเจ็บมากขึ้นเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สิ่งที่คุณสูญเสียไปนั้น มันไม่ได้หายไปเพื่อทำร้ายคุณ มันหายไปเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ดีกว่า เหมาะสมกว่า และคู่ควรกับคุณมากกว่า แต่สิ่งนั้นจะเข้ามาไม่ได้ ถ้าคุณยังกอดสิ่งเก่าไว้แม่น The Emperor บอกคุณว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกลายเป็นผู้ปกครองชีวิตตัวเองค่ะ ไม่ใช่แค่การตัดสินใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ว่า ฉันจะไม่ยอมให้อดีตมาควบคุมอนาคตของฉันอีกต่อไป คุณต้องสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาใหม่ค่ะ สร้างกฎที่ว่าฉันจะไม่ยอมรับสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่มีค่าอีกต่อไป ฉันจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ฉันต้องขอร้องความรัก ฉันจะไม่ทำงานในที่ที่ไม่เห็นคุณค่าของฉัน ฉันจะไม่เป็นคนที่ให้ไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้รับอะไรกลับมา นี่คือกฎของ The Emperor ค่ะ กฎที่ไม่ได้มาจากความโกรธ ไม่ได้มาจากความแค้น แต่มันมาจากความรักที่คุณมีต่อตัวเอง มาจากการตระหนักรู้ว่า คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ค่ะ
Five of Cups สอนให้คุณรู้ว่าอะไรคือความเจ็บปวด แต่ The Emperor จะสอนให้คุณรู้ว่าอะไรคือขอบเขต คุณจะไม่ยอมให้ใครข้ามเส้นนั้นอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะรักเขาแค่ไหน ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า คุณมีสิทธิ์ที่จะเดินออกไป และนี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวค่ะ นี่คือการดูแลตัวเอง นี่คือการเคารพตัวเอง นี่คือการเป็น Emperor ของชีวิตตัวเอง The Chariot เข้ามาตรงนี้เพื่อบอกว่าคุณไม่ได้แค่ยืนนิ่งอยู่กับที่ คุณกำลังจะเคลื่อนที่ค่ะ คุณกำลังจะขับเคลื่อนตัวเองออกจากพื้นที่ที่เจ็บปวด ออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เติบโต ออกจากงานที่ไม่ทำให้คุณมีความสุข ออกจากรูปแบบชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกติดอยู่ คุณกำลังจะขับรถม้าของคุณออกไปค่ะ แต่การขับ Chariot นั้นไม่ง่ายเลย เพราะม้าสองตัวที่ลากรถนั้นหนึ่งตัวเป็นสีดำ อีกตัวเป็นสีขาวหนึ่งตัวดึงไปทางซ้าย อีกตัวดึงไปทางขวา มันคือสัญลักษณ์ของความขัดแย้งภายในตัวคุณเองค่ะ ส่วนหนึ่งของคุณอยากจะเดินหน้า อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเป็นคนใหม่ แต่อีกส่วนหนึ่งกลัว กลัวว่าถ้าปล่อยวางจะเหลืออะไรไหม กลัวว่าถ้าเดินหน้าจะมีใครรออยู่ข้างหน้าไหม กลัวว่าถ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น จะมีใครรักคุณในแบบที่เปราะบางไหม และตรงนี้ The Chariot บอกว่าคุณต้องควบคุมม้าทั้งสองตัวให้ได้ค่ะ ไม่ใช่เลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่คุณต้องเรียนรู้ที่จะขับเคลื่อนทั้งความกลัวและความกล้า ทั้งความเจ็บปวดและความหวังไปในทิศทางเดียวกัน ทิศทางที่คุณเลือก คุณไม่จำเป็นต้องลืมความเจ็บปวด แต่คุณไม่ต้องให้มันขับรถแทนคุณด้วย คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งความกลัว แต่คุณไม่ต้องให้มันหยุดคุณไว้ คุณรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตัวคุณ และคุณก็เลือกว่าจะเดินไปทางไหน และนี่คือข้อความจากจักรวาลค่ะ คุณกำลังจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกต่อไป คุณกำลังจะกลายเป็นเวอร์ชันที่แข็งแกร่งกว่า ฉลาดกว่า มีโครงสร้างมากกว่า และรู้คุณค่าของตัวเองมากกว่าเดิม The Emperor The Five of Cups และ The Chariot สามใบนี้เป็นเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากคนที่เสียทุกอย่าง กลายเป็นคนที่เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และเดินหน้าไปสร้างอาณาจักรใหม่ของตัวเอง จักรวาลกำลังบอกคุณว่า คุณไม่ได้สูญเสียเปล่าๆค่ะ ทุกอย่างที่หายไป มันคือบทเรียน มันคือการชำระล้าง มันคือการเตรียมพื้นที่ให้คุณได้รับสิ่งที่ดีกว่า แต่คุณต้องพร้อมก่อน คุณต้องเป็น Emperor ของตัวเองก่อน คุณต้องเรียนรู้ที่จะขับ Chariot ของคุณก่อน
ถ้าคุณยังจมอยู่กับ Five of Cups ถ้าคุณยังหันหลังให้กับสิ่งที่ยังเหลืออยู่ คุณจะไม่มีทางเห็นสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาได้เลย แต่ในวันที่คุณหันกลับมา ในวันที่คุณเลือกที่จะมองสิ่งที่ยังอยู่ ในวันที่คุณตัดสินใจว่าพอแล้ว ฉันจะไม่ให้อดีตมาทำลายอนาคตของฉันอีกต่อไป ในวันนั้นคุณจะเริ่มเห็นทางออก คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอ้อนี่คือทิศทางที่ฉันควรไป นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ นี่คือคนที่ฉันควรเป็น และเมื่อคุณรู้แล้ว The Chariot จะพร้อมพาคุณไปค่ะ จักรวาลกำลังเตรียมคุณให้กลายเป็นคนที่สามารถรับมือกับอะไรก็ได้ที่เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่เพราะคุณไม่เคยเจ็บอีกต่อไป แต่เพราะคุณรู้แล้วว่าแม้จะเจ็บคุณก็ลุกขึ้นมาได้ แม้จะสูญเสีย คุณก็สร้างใหม่ได้ แม้จะล้มคุณก็เดินต่อไปได้ นี่คือพลังของ The Emperor ค่ะ ไม่ใช่ความแข็งแกร่งแบบไร้อารมณ์ ไม่ใช่ความเข้มแข็งแบบไม่มีหัวใจ แต่มันคือความแข็งแกร่งที่มาจากการรู้ว่าฉันเคยล้มมาแล้ว ฉันเคยเจ็บมาแล้ว ฉันเคยสูญเสียมาแล้ว แต่ฉันยังอยู่ที่นี่ และฉันจะไม่ปล่อยให้มันทำลายฉันอีกต่อไป ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คุณอาจต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบากค่ะ การตัดสินใจที่ว่าคุณจะอยู่ต่อในสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณอีกหรือไม่ คุณจะยอมรับสิ่งที่ไม่เคารพคุณอีกหรือไม่ คุณจะให้อีกครั้งกับคนที่ไม่เคยให้คุณกลับมาหรือไม่ และตรงนี้จักรวาลอยากให้คุณจำไว้ว่าคุณคือ The Emperor ค่ะ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจ คุณมีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเอง คุณมีพลังในการสร้างกฎที่จะดูแลหัวใจของคุณ และไม่มีใครมีสิทธิ์บอกคุณว่ากฎนั้นมันเกินไป หรือมันผิด ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกมีค่า ถ้ามันทำให้คุณสามารถหายใจได้ มันก็คือกฎที่ถูกต้องสำหรับคุณ The Chariot จะไม่รอคุณพร้อมหรอกค่ะ มันจะรอคุณเลือกว่าคุณจะขึ้นรถหรือเปล่า คุณจะควบคุมทิศทางหรือเปล่า คุณจะเดินหน้าหรือเปล่า และเมื่อคุณเลือกแล้ว มันจะพาคุณไปโดยไม่มองข้างหลังค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าไพ่สามใบนี้กำลังพูดกับหัวใจของคุณ ให้คุณรู้ไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ คุณถูกนำมาที่นี่เพื่อได้ยินสิ่งนี้ เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เดินตามลำพัง จักรวาลกำลังเดินไปกับคุณกำลังเตรียมทางให้คุณกำลังส่งสัญญาณมาให้คุณเห็นว่านี่คือเวลาแล้ว เวลาที่คุณจะเปลี่ยน เวลาที่คุณจะลุก เวลาที่คุณจะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ถ้าคุณพร้อมที่จะรับพลังนี้ ถ้าคุณพร้อมที่จะกลายเป็น Emperor ของตัวเอง ฝากคำว่าฉันพร้อมไว้ในคอมเมนต์ค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันกับจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่เวอร์ชั่นใหม่ของคุณ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความนี้สัมผัสใจคุณ แค่พิมพ์เลข 1111 เพื่อเป็นสัญญาณว่าคุณได้รับข้อความจากจักรวาลแล้ว และคุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป ขอให้พลังของ The Emperor ความเข้มแข็งของ The Chariot และบทเรียนจาก Five of Cups ค่อยๆ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในตัวคุณค่ะ ขอให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดี คุณคู่ควรกับความรัก คุณคู่ควรกับความสุข และคุณมีพลังที่จะสร้างมันขึ้นมาเองได้ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้พลังที่ดีค่อยๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ และขอให้คุณเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจ ด้วยความรัก และด้วยพลังที่แท้จริงของคุณ